ชุมชนบ้านยวนแหล จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้คิดค้นการทำกล้วยฉาบที่แตกต่างจากกล้วยฉาบทั่วไป ซึ่งมีรสชาติที่กรอบอร่อย โดยนำเอากล้วยหินที่ไม่นิยมนำมารับประทานกัน นำมาแปรรูปเป็นกล้วยฉาบหิน ทำให้ได้รับความนิยมจากลูกค้าและร้านค้าใกล้เคียงภายในชุมชน
ห้าอาชีพเสริมให้กับลูกบ้านให้กับคนในชุมชนนี่ว่าที่ว่าเหมือนเราว่างจากการตัดยางกลางวันเนี้ยเวลามันว่างซึ่งก็เลยคิดว่าอีทำโครงการไรดีอีเพื่อส่งเสริม คือเรียกว่าเป็นการสร้างรายได้ลดรายจ่ายให้กับคนในชุมชนให้พัฒนาจากสิ่งตรงเนี้ยที่ว่าไม่มีอะไรคือให้มันดีขึ้นว่าเหมือนเหมือนการปลูกกล้วยเนี่ยตามว่ากล้วยกล้วยนั้นราคาแพงไหมราคาแพงนะแต่ว่าบางคนที่ก็ไม่ทำคือมันต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งปีได้ประมาณสองร้อยเซนว่ากล้วยน้ำว้าแบบเนี้ยเราได้ประมาณเจ็ดแปดสิบบาทแต่กล้วยเราสามารถได้ถึงสองถึงสามร้อยต่อต่อต่อเครือนะไม่ถึงวันถึงต้น
ที่ช่วยเนาะ
กล้องในชุมชนเรามีแต่เราไม่ เอามานะมาใจเป็นประโยชน์ในท้ายที่สุดในมันนะได้ทดลอง ออกมาเดียวกล้วยทุกชนิดก็เลยว่าเออกล้วยเนี่ยคือมันตรงประเด็นคือหนึ่งเราใช้วัตถุดิบที่เกิดจากธรรมชาติกล้วยรุ่นมั่งมีคนแก่มั่งมีอะไรก็มาช่วยกันว่าเมื่อปีที่แล้วก็พอดีทางอำเภอพัฒนาชุมชนนั้นก็คือเห็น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 ว่าเออกลุ่มเนี้ยเขาทำอยู่จริงมีอยู่จริงนะก็สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนจริงก็เลยว่าก็ชักชวนว่าให้น้าสาวมันไปขึ้นทะเบียนโอท็อปเสีย นะเพื่อว่าสินค้าจะได้ขายออกไปกว้างมากกว่านี้ก็เลยอันนั้นนะก็เลยตัดสินใจว่า ไปขึ้นทะเบียนโอท็อปใช้กล้วยฉาบของผู้ใหญ่สาวเป็นชื่อเป็นเอกลักษณ์ไปเลยค่ะเป็นกล้วยฉาบผู้ใหญ่สาวจนถึงทุกวันนี้
พี่ได้ลองชิมมานะที่งานโอท็อปอ่ะเฮ้มันแปลกดีกล้วยฉาบหินไม่เคยได้ยินนะนะแต่พอกินแล้วรสชาติมันอร่อยกรอบแตกต่างจากกล้วยฉาบทั่วไปพี่ก็เลยติดต่อมาวางขายที่ร้านขายดีมากลูกค้าติดใจมากเลยค่ะ
กล้วยฉาบหินบ้านยวนแหล เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เสริมรายได้ให้แก่ชาวบ้านในชุมชน ด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ แตกต่างจากกล้วยฉาบทั่วไปตามท้องตลาด เป็นการร่วมมือระหว่างผู้นำในชุมชน ที่ส่งเสริมให้ลูกบ้านใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การซื้อของในชุมชนที่ผลิตจากวัตถุดิบในชุมชน ก็สามารถส่งเสริมรายได้ให้แก่ชาวบ้าน นักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช รายงาน